รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจัดงานสืบสานวัฒนธรรมไทยปีใหม่เมือง 2567
ชมรมอาจารย์และเจ้าหน้าที่อาวุโส มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา จัดกิจกรรมงานสืบสานวัฒนธรรมไทยปีใหม่เมือง ในวันที่ 7 เมษายน 2567 ณ ศาลาราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสืบสานประเพณีล้านนา มีการทำบุญและพิธีทางศาสนา ถวายสำรับอาหารคาวหวานแด่พระสงฆ์เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้แก่อาจารย์และเจ้าหน้าที่อาวุโสของมทร.ล้านนาที่ล่วงลับไปแล้วจำนวน 148 ท่าน พร้อมทั้งมีการรดน้ำดำหัวอาจารย์และเจ้าหน้าที่อาวุโส ด้วยน้ำขมิ้นส้มป่อยตามประเพณี เพื่อขอขมาในสิ่งที่เคยล่วงเกินและแสดงความกตัญญูต่ออาจารย์และเจ้าหน้าที่อาวุโส โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรและศิษย์เก่าร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคล และในวันที่ 19 เมษายน 2567 มทร.ล้านนาจะจัดโครงการสืบสานความรู้ประเพณีสงกรานต์ล้านนา โดยจะมีกิจกรรมตลอดทั้งวัน ในช่วงเช้าจะเป็นพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำมหาวิทยาลัย การอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำสวยดอกหรือกรวยดอกไม้ การทำขนมจอก และในช่วงบ่ายเป็นการแข่งขันทำลาบ ส้มตำลีลา และกิจกรรมประเพณีสระเก้าดำหัว มหาวิทยาลัยขอเชิญศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป ธริตีธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน